สวัสดีครับ อยู่กับทีมงานอัศวินแมคโครนะครับ วันนี้ก็อยู่กันกับ PL Tractor D2 รุ่น 5 ครับ วันนี้อยู่กับงานทำโคกนะครับ ขุดบ่อทำโคกนะครับ กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่ฝนตกไปแล้วก็ตากดินไว้แห้ง ตอนนี้แห้งจนแทรกเตอร์เดินขึ้นมาปั้นคันได้แล้วนะครับ ก็โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะให้ดูแบบนะครับ ที่เราทำนะครับ จะออกมาตามแบบหรือเปล่านะครับ คันล้อไม่คันนี้ก็ประมาณ 3 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ เดี๋ยวดูแบบกันนะครับ นี่ครับ แบบก็จะประมาณนี้นะครับ นี่พอเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ว่าออกแปลนบ้านเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่สระเท่าไหร่นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ลึกลงไปเท่าไหร่ตาพักเท่าไหร่นะครับ ก็ตามแบบที่เขาได้เขียนมาให้ทีมงานอัศวินแมคโครได้ทำนะครับ เราก็มาดูแทรกเตอร์กันต่อนะครับว่า เราใช้แทรกเตอร์กับแมคโครนะครับ เดี๋ยวจะย้าย 60 มาช่วยทอยดินนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการขุดดินนะครับ ขุดบ่อนะครับ ขุดบ่อ เดี๋ยวเราจะทำการขุดบ่อตามแบบนะครับ บ่อนี่ที่ในแบบก็ 25 เมตรนะครับ แล้วก็มีคลองกว้างประมาณ 10 เมตรนะครับ คลองด้านเป็นรูปตัว L นะครับ รูปตัว L 10 เมตรนะครับ แล้วก็บ่อ 25 เมตรนะครับ ความยาวของไอ้รูปตัว L นี่ก็ 30 เมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างของรูปตัว L ด้านล่างก็ 32 เมตรนะครับ แล้วที่เหลือก็จะเป็นโคกนะครับ เป็นโคกไว้สำหรับปลูกบ้านนะครับ อยากรู้ไหมว่าผมเหมาไว้เท่าไหร่นะครับ ไม่ถึง 50,000 นะครับ แปลงนี้ บอกไว้ได้แค่นี้นะครับ ไม่ถึง 50,000 นะ ถ้าเหมาจริงๆผมคิดเป็นคิวก็ ตกแสนกว่าบาทนะครับ แปลงเนี้ย ถ้าผมเหมาจริงๆอ่ะ แต่แปลงนี้เห็นว่าอยู่ใกล้บ้านนะครับ เหมือนญาติกันนะครับ ก็ ทำราคาแบบ มิตรสหายนะครับ ไม่ได้โหดร้ายจนขนาดนั้นนะครับ โอ้ย ก็ลองดูนะครับทีมงานอัศวินแมคโครนะครับ ใครสนใจทำบ่อดันบ่อกุ้งนะครับเนี่ยนะครับ รถแทรกเตอร์เรานะครับ ถ้า คันวางนะครับเตียนๆหรือไม่รถแทรกเตอร์ขึ้นไปเดินได้เราก็จะเก็บคันให้ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้ามีเสามีอะไรเราก็ดันขึ้นส่งแล้วเราก็ดันไว้เท่าที่เราทำได้นะครับ เก็บคันไม่ได้เราก็ตัด slope ให้นะครับ เพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ แดดร้อนหน่อยนะครับช่วงนี้ เนี่ยครับ ตัดสโลว์ไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะตัดบ่อนะครับ จากหลักนี้นะครับถึง นี่นะครับ ไอ้ไม้ปักต้นสูงนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับที่จะเป็นบ่อนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นคลองนะครับ เป็นคลองเป็นรูปตัว L นะครับ ประมาณ 10 เมตร เดินลงน่าจะไปเอาดินต่อนะครับ มาดูกันนะว่าจะทำยังไงต่อครับ เก็บพื้นอย่างกระดันบ่อเลยนะครับ ดูนะครับ เพราะตรงนู้นเราต้องตักดินขึ้นไปอยู่ข้างบนอยู่แล้วนะครับ แต่ตรงนี้เราจะต้องขุด โอเคครับวันนี้ก็มาอัปเดตหน้างานให้ดูพอหอมปากหอมคอนะครับ นี่ก็จะเป็นคันนะครับที่แทรกเตอร์ทำนะครับ เพื่อที่จะเอาแนวให้ตรงกับต้นมะพร้าวนะครับ นี่ครับผม อุ้ย จะเละๆหน่อยๆอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คืออีกด้านหนึ่งนะครับ ผมเดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีมงานเซนมาโคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ตอนขุดบ่อหรือ ทำอะไรให้ดูเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ